สำบายดีพี่น้องพงไป อ้ายชายหญิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป และก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตะดุยละพาพี่น้องมาอัปเดตเนาะ อัปเดตงานปั้นองค์ปู่พญานาคบ้านโนนสว่างพี่น้องเอ้ย ซึ่งตอนนี้ก็สำเร็จไปแล้วนะครับเนาะ 90% แล้วพี่น้องเอ้ย สำเร็จไปแล้ว 90% เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทำการ ลงสีเนาะ ลงสีรองพื้นคร่าวๆโดยประมาณนะครับเนาะ สำหรับตอนนี้สังเพิ่นก็ สังลุงสังป้าเนาะ เพิ่นก็กำลังตกแต่ง ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ คันละว่าไปแล้วก็งานเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เริ่มแล้ว ไอ้องค์ปู่ ฝั่งทางนี้ก็เลยแค่แห้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ภาษาผู้ใด แต่ว่าจำเป็นต้องได้พระอาจารย์เพิ่นว่าต้องได้ลงพื้นก่อน รองพื้นนะฮะ รองพื้น เพราะว่าย้านฝนมาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยทำการรองพื้น มื้อนี้ตะดุยละพาพี่น้องมาอัปเดตเนาะ และก็เบิ่งพระอาจารย์เพิ่นพ่นสีลำตัวขององค์ปู่พญานาคเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดุยยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ มาเป็นกำลังเจอกันทุกคลิปเนาะ คลิปนี้ตะดุยก็พาพี่น้องมาเอาบุญคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย หลังจากลงไฮ่ลงนาเนาะ อันนำไฮ่นำนาก็ยังไม่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สลับกันไปเนาะ ไปนำไฮ่นำนาหลายมันแล้วก็เครียดเนาะ <laughs> มาหาเบิ่งพระอาจารย์เพิ่นนั้นลงสีเอ็ดนาค ปั้นนาค เอาบุญเอากุศลนำกันพี้เนาะพี่น้องเนาะ แนวเดิมมันสบายมกสบายใจเฮา เฮาเอ็ดโลดหั้นนา เว้าง่ายก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังนะครับ ไล่สีนะครับ สีเขียวปีแมงทับเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เขียวปีแมงทับ แต่ก็ลงไหลไปรอบแรกเนาะพี่น้องนะ ก็ประมาณนี้แหละรอบแรกเนาะ เพิ่นก็ยังมีทันได้ เว้าง่ายก็ยังไม่ได้ลงเพิ่นแน่น ปูดๆไปซะก่อนนะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศญาติโยมเนาะ มาซอยกัน ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตอนตะดุยลงมานี่ตอนบ่ายโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ายโมง บ่าย 3 เว้าง่ายบ่ายโมงเลย บ่าย 3 โมงแหละ <laughs> เนาะ ก็มาเบิ่งพระอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังทำการพ่นสีเนาะพี่น้อง สวยงามพี่น้องเอ้ย สวยงามนะครับเนาะ บาดมือแล้วเนาะ ตะดุยละอัปเดตให้เบิ่งตลอดเนาะพี่น้องเนาะ จะอัปเดตให้เบิ่งตลอด พี่น้องผู้เลอเฮามากะสาธุการเพิ่นว่าเนาะ เฮามาเบิ่งแล้วก็สาธุการเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ส่วนรวมแนวอื่นกะเฮามาเบิ่งแล้วกะอันสาธุ สาธุหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> <laughs> เนาะจักละเอ็นเลยเนาะพี่น้องเอาบุญนำกันสาธุการนำกันแค่นั้นเฮาก็สบายใจคำว่าสบายใจเฮาก็ได้บุญแล้วนะง่ายๆได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ยากได้พี่น้องเอ้ยคันใจเฮาสบายใจเฮานิ่งใจเฮาสงบเมิดเยกเนาะพี่น้องคันเฮาทุกข์ใจเฮามื้อเลยละโอ้นั่นแหละเพิ่นว่า บุญกับบาปมันอยู่ในมองเดียวกันอยู่ในโตเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วกับบัดที่นี้ก็เว้าไปแล้วแต่ด้วยก็ดีละเทศแต่ได้พี่น้องว่าแต่เท่าเนาะมีแม่แนวเพิ่นว่าเนาะมาเบิ่งพระอาจารย์ทำงานพี่เนาะ ตอนนี้ก็พระอาจารย์กำลังพ่นนะฮะ <laughs> กำลังพ่นสีเนาะ เพิ่นก็เก็บรายละเอียดไปนำแล้วก็เบาะสีแจงไปนำได้เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นก็เป็นผู้ที่ พระครูช่างเนาะเพิ่นเป็นสังนะเพิ่นเป็นผู้ที่มีความ สามารถด้านการสั่งพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะแต่โดยขออนุญาตบัดคำจบคลิปลงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อต่อคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ